เรียกบิมมีอะไรให้ช่วยคะ
ช่วยไปหยิบเสื้อสูทและเตรียมเอกสารให้ผมหน่อยสิ ผมจะต้องออกไปยื่นเรื่องขออนุญาตก่อสร้างรีสอร์ทหลังใหม่ที่สำนักงานเขตท้องถิ่นน่ะ
ค่ะ คุณบอยจะเอาสูทแบบไหนดีคะ
เอาที่ใส่สบายๆหน่อยแล้วกัน ผมคงจะต้องอยู่อีกนานน่ะ
ขอเชิญหมายเลขห้า ศูนย์หกช่องที่สอง ขอเชิญหมายเลขห้าศูนย์
บิม
ค่ะคุณบอย
ไหนละสูทผม
นั่นไงคะ
นี่คุณอย่ามาล้อเล่นกับผมนะ ผมยิ่งรีบๆอยู่
ขอโทษค่ะ
อะไรของคุณเนี่ย ชุดแค่นี้แมวผมยังใส่ไม่ได้เลยคุณนี่มัน
วันนี้ใช้แค่ปลายนิ้ว คุณบอยก็สามารถยื่นเอกสารขออนุญาตก่อสร้างทางออนไลน์ได้แล้วนะคะ
จากการจัดลำดับความยากง่าย การประกอบธุรกิจในประเทศไทยของ World Bank และพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำหนดให้หน่วยงานภาครัฐต้องยกระดับระบบบริการประชาชนผ่านช่องทางออนไลน์ สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ร่วมกับกรมโยธาธิการและผังเมือง จึงจัดทำระบบพิจารณาการขอใบอนุญาตก่อสร้างทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยเปิดให้บริการในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่น เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี และจะทยอยเปิดให้บริการในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น ๆ จนครอบคลุมทั่วประเทศ